ราคาน่ารักค่างวดน่า love คันนี้นะคะ NISSAN MARCH ที่เมย์พาไปดูภายในกันผ่อนเพียงแค่ 4,500 บาททุกคนไปดูกันค่ะ ห้องเครื่องของเรานะคะ เดิมโรงงานทุกจุดทุกมุม ทุกซอกทุกมุมทุกคนค่ะนะคะ แบตเตอรี่พี่เมย์เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วนะคะ คุณลูกค้าดูก่อนเลยนะคะน็อตเดิมนะเข็บเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ สติกเกอร์เดิมโรงงานจากนิสสันโดยตรงนะคะ ให้ดูภายในหน่อยมินิมอลขนาดนี้จะเล็กขนาดไหนพี่เมย์นั่งได้ไหมไปดูก่อนนะคะ ผู้หญิงผู้สาวๆดีกว่าสาวๆตัวใหญ่นั่งได้ไหมไปดูกันเนี่ยสาวๆตัวใหญ่ไซส์นี้นั่งได้นะ ทุกคนนะโหทุกคนขาภายในเป็นสีโทนดำเบาะหนังนะคะ ให้ความรู้สึกแบบไม่ร้อนเวลาเราขับไกลๆนะคะ ตัวนี้ดูสิดูอบอุ่นดูแบบดูแลง่ายสะอาดว่าอย่างนั้นเถอะนะให้ลูกค้าดูหน่อยลูกคันนี้เพียง 90,000 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้เป็น 90,000 กิโลนะคะ เป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็เป็นระบบ push start ด้วยนะคะแอร์เย็นมากบอกเลยว่าแอร์เย็นจริงๆคันนี้ปีก็รถประมาณเกือบ10 ปีนะ แต่ว่าคุณภาพเกินร้อยนะ เกินร้อยนะ ให้ไปดูก่อนนะ ดูด้านหลังต่อเลยนะคะ ดูด้านขอยางหน่อยขอยางหน่อยลืมนะคะยางอันนี้พี่เมย์เปลี่ยนมาใหม่แล้วนะลูกนะ สาวๆมาจับมาจองกันได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปทำเองนะ ดูแลหลังการขายคุณลูกค้าถึง 5 ปีเต็มๆเลยก็ว่าได้นะคะ ดูภายในเบาะสะอาดเอี่ยมอ่องนะทุกคนนะ แต่สีดำความที่เขาอาจจะเวลาล้างก็จะสวยมากทุกคนขาแต่ว่าต้องขยันล้างรถนิดนึงนะเขาจะดูดฝุ่นนิดหน่อย แต่ล้างรถมารถเราสวยที่สุดก็ว่าได้อะให้คุณลูกค้าดูลูก ด้านหลังนะคะ ด้านหลังสามารถปรับเบาะเอนนอนได้นะคะ ปรับฝั่งเดียวก็ได้พี่เมย์ปรับให้ดูนะคะ ปรับเอนนอนได้ขนของได้นะคะ ใส่ตู้เย็นก็ได้ ไซส์ประมาณ 4,000 กว่าบาทใส่เข้าไปได้เลย ขนของขนย้ายย้ายหอ ขนได้นะทุกคนนะ ขอดูภายในหน่อยค่ะ อันนี้มีอะไรให้สาวๆ สาวๆพอที่จะทำได้ไหมคะ ถ้าทำไม่ได้ให้เรียกหนุ่มๆนะทุกคนนะคะ มีแม่แรงยางอะไหล่ไว้คุณลูกค้าครบเลยนะคะยางแบนยางรั่วทำให้เป็นเรียกผู้ชายนะคะ ทุกคนค่ะพี่เมย์ขอบอกปีรถเลยแล้วกันนะคะ ตัวนี้เป็น NISSAN MARCH นะคะ เป็นรุ่น E นั่นเองนะคะ พี่เมย์เสนอราคาเพียง 229,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถปี 2555 ราคานี้ผ่อนแค่เพียง 4,500 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีอะไรบ้างพี่เมย์คะช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี 3 เดือนเลยหรือ 90 วันนะคะ ภาษีพรบนะคะ ค่าโอน ค่าจัดประกันพี่เมย์แถมให้คุณลูกค้าเรียบร้อยสมบูรณ์ แถมเติมน้ำมันให้อีกเต็มถังก่อนกลับบ้านเลยค่ะ โอเคไหมทุกคน เงินเดือน 8,000 มาออกเลยนะ